สวัสดีครับ นี่คือชอทเด็ด กีฬาแชมป์กับผมแชมป์พีรพลครับคุณผู้ชมครับกีฬาในวันนี้เวลาแข่งวิ่งกันเชือดกันไม่ถึงวินาทีเกมฟุตบอลชนะกันก็ชนะกันแค่ลูกเดียวฉะนั้นวันนี้ต้องบอกได้เลยครับว่าเทคโนโลยีนั้นมีส่วนสำคัญกับชีวิตของพวกเราและชีวิตในวงการกีฬาแบบสุดๆแม้กระทั่งโทรศัพท์มือถือทุกวันนี้ไม่ได้ใช้โทรติดต่อกันอย่างเดียวเท่านั้นแต่ยังมี influence หรืออิทธิพล แบบสุดๆในชีวิตคนโดยเฉพาะวงการกีฬาเพราะอะไรเรา จัดไป ยุคนี้นะฮะคนเราใช้เวลาดูมือถือมากกว่าดูหน้าแฟนตัวเองซะอีกโทรศัพท์แบรนด์ดังทั้งในอเมริกาและ Korea ก็ห้ำหั่นกันอย่างสุดมันนะครับแต่มือถือที่ได้ใจคนกีฬาอย่างจังชั่วโมงนี้ Made in Japan อย่าง Sony ฮะที่สร้างความฮือฮาดึงนักเตะที่เก่งที่สุดกองกลางอัจฉริยะอังเดร อิเนียสตาแห่งบาร์เซโลนาเจ้าของฉายาอัศวินสุดฟินทุกช็อตเด็ดที่คุณจิ้นฮีทำได้นี่ยิงประตูชัยพาทีมชาติสเปนเป็นแชมป์บอลโลกปี 2010 ล่าสุดทางโซนี่ประกาศว่าในยุคที่เทคโนโลยีพัฒนาหมดยุคเล็กๆไม่ใหญ่ๆใช่แล้วแต่สำหรับโทรศัพท์อัจฉริยะสมาร์ทโฟนยิ่งเล็กยิ่งโดนยิ่งดีครับทางโซนี่บอกเราอีกนะครับว่าเดี๋ยวนี้มือถือเครื่องเดียวสามารถทำรายการทีวีได้ตอนแรกก็ไม่ค่อยเชื่อนะฮะล่าสุดต้องขอบคุณความร่วมมือจาก Sony Xperia Z3 ที่ส่งตัวทีเด็ดมาให้ผมนะครับใช้ทำรายการตอนที่ผมไปชมการแข่งขันรถสูตร1 Formula 1ที่สิงคโปร์ครับคือรถแข่งเป็นอะไรที่ถ่ายยากมากเพราะรถมัน go super fast แล้วก็มืดด้วยนะครับดูครับว่าเทคโนโลยี Night Shot และ Time Shift ทำให้เราได้ภาพแบบนี้ แถมปรับเป็น Slow Mo ได้ด้วยลาก่อนไม่ต้องพกกล้องแล้วฟีเจอร์ Time Shift Video นี่โอ้โหทำให้ผู้ผลิตรายการอย่างเราชอบมากนะครับเพราะมันทำให้เรามีภาพที่หลากหลายล่าสุดเรารับเกียรตินะครับถูกเชิญไปดูการแข่งขันขี่ม้าโปโลนี่คุณผู้ชมครับม้าตัวละ10 ล้านนะฮะและนี่คือภาพที่ถ่ายด้วยโทรศัพท์มือถือคุณผู้ชมฮะขณะนักกีฬาทีมชาติและผู้บริหาร King Power อย่างคุณต้นอภิเชษฐ์ศรีวัฒนประภานี่เห็นแล้วยังมาแซวเลยนะฮะว่าเอ้ยโอ้โหนี่ใช้เครื่องเดียวกันเลยคุณต้นบอกว่าโอ้โหเครื่องนี้แบตโหดอึดมากและความชัดนี่ระดับกล้อง DSLR ขั้นเทพดูภาพสโลว์ดูกล้ามขาม้าสิครับคุณผู้ชมครับและเย็นนี้คุณผู้ชมครับ 17:30 น.แฟนๆชาริลชัปปุยห้ามพลาดทุกช็อตเด็ดทีมชาติไทยในศึกอาเซียนคัพชิงแชมป์แห่ง Southeast Asia อาคเนย์กับของขวัญชิ้นสุดพิเศษ Exclusive ที่เราเตรียมมามอบให้รองเท้าสตั๊ดของชาริลชัปปุย ว้าวเย็นนี้ 17:30 น.เปลี่ยนมาช่อง 3 Variety ช่อง 28 หรือ 38 อีก 45 นาที Top News และ
แชมป์ จัดไป